ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวัน พุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่เจ็ดพฤษภาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก แปดเจ็ดศูนย์ แปดสองเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกศูนย์แปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมากะเสียดายนะพี่น้องเนาะ จับคู่หลุด นะครับ วันพุธที่เจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูดสองกับสามเน้นที่สามพี่น้อง มาสอง สองแปดสองเก้าสองศูนย์ ออกสองเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับก็มีสองแปดสามแปดสี่แปดออกศูนย์แปดนะครับ เอาเข้าตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับกับลาวพัฒนาปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ใกล้ๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง ครับ ครับลาวพัฒนาปู่โคราช ครับ บนล่างวิ่งลูด สองกับสาม ครับวันนี้เน้นที่สองนะพี่น้อง เน้นที่สอง ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง สองสี่ สามสี่ สี่สี่นะครับ สองห้า สามห้า สี่ห้านะครับ สองหก สามหก สี่หกนะครับ เหมือนเดิมเก้าชุดเก้าหางเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ผู้เน้นที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ครับสองสี่ สองห้า สองหก หลักสามเลยพี่น้องเนอะหลักสามก็งาม <laughs> มักกับพิจารณาเบิ่งนะพี่น้อง สามห้าสามหก นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับมักสอบตัวใดก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่เก้าพฤษภาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูดสองกับสามเน้นที่สองนะพี่น้องเนาะ เอาเต็มเต็มพี่น้องสองสี่สามสี่สี่สี่ สองห้าสามห้าสี่ห้า สองหกสามหกสี่หกนะพี่น้องเนาะ เอามักสอบอะไรกับพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเนาะที่สำคัญก็ อย่าลืม กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับก็เตรียมขออวยพรคอยเข่าคอยปังปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับก็เตรียมก็จะเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อปูเพิ่นส่งมาให้นะครับ สัตว์บ่พี่น้อง ครับลาวพัฒนาเก้าพฤษภาคมหกแปด สองกับสามเน้นที่สอง ครับสองสี่สามสี่สี่สี่สองห้าสามห้าสี่ห้าสองหกสามหกสี่หก ครับเอกลักษณ์ของปู่โคราชคือ สูตรใหม่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าคอยปังปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม